อาหารของชูการ์ไกลเดอร์นะคะ sugar แปลว่าน้ำตาล เพราะฉะนั้นชูการ์จะชอบอาหารที่มีรสหวาน อาหารหลักของเขาได้แก่ผลไม้ตามฤดูกาลทุกชนิด สิ่งที่เสริมเข้ามาและเขามีความจำเป็นที่จะต้องได้รับก็คือโปรตีนจากแมลง แมลงที่เขาจะสามารถทานได้ได้แก่หนอน จิ้งหรีด หรือแมลงเล็กๆอื่นๆที่อยู่ตามบริเวณต้นไม้ หากไม่สามารถที่เขาจะทานแมลงได้ หรือเราไม่สามารถที่จะหาแมลงให้เขาทานได้ โปรตีนอย่างอื่นที่เราจะเสริมได้ได้แก่กลุ่มของโปรตีนจากไข่ โปรตีนจากเนื้อไก่บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของโปรตีนจากเต้าหู้ก็สามารถให้เขาทานได้เช่นกันค่ะ การกินของชูการ์ไกลเดอร์แต่ละตัวจะขึ้นอยู่กับนิสัยของสัตว์เลี้ยงของเราเป็นหลัก แต่มีความจำเป็นที่จะต้องหาให้เพียงพอกับความต้องการของเขา หากเจ้าของคนไหนที่ไม่สามารถที่จะหากลุ่มของแมลงได้ คือเรากลัวแมลง สิ่งที่เราจะสามารถนำมาเสริมแทนได้ก็คืออาหารเม็ดสำหรับสัตว์กินแมลง เข้ามาเสริมทดแทนโปรตีน ให้คู่กันไปกับผลไม้ หากไม่สามารถหาอาหารเม็ดสำหรับสัตว์กินแมลงได้ ที่เราจะสามารถหาได้ก็คืออาหารเม็ดของสุนัขและแมว ทีนี้ในกรณีการใช้อาหารเม็ดของสุนัขและแมว ข้อจำกัดก็คือในชูการ์ไกลเดอร์ที่อายุไม่เกิน 1 ปี เราสามารถให้อาหารสุนัขและอาหารแมวได้นะคะ เราจะสามารถให้เพียงวันละ 1 เม็ดต่อตัวเท่านั้นชูการ์ไกลเดอร์ที่อายุมากกว่า 1 ปี เราจะให้เพียงแค่ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ โดยให้แค่ครั้งละ 1 เม็ด หากให้อาหารของสุนัขและแมวมากเกินไป จะทำให้ชูการ์ไกลเดอร์มีปัญหาในเรื่องของตับและไตตามมาได้ในอนาคตค่ะ